เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปี 2558 เนี่ย คืออาจารย์เอ๋เนี่ยเคยฝัน ประหลาด ความที่ว่าในวันนั้นน่ะเราฝันประหลาด เราก็เลย ทำเนี่ยแหละ วาดรูปก็เมื่อวันที่ 6 กุมภา 2558 เนี่ย ฝันว่ามีดอกกุหลาบแล้วก็ ต้นผักกาดขาวงอกขึ้นมา เนี่ยฝันว่า เนี่ยมีดอกกุหลาบเนี่ยฝันว่าเรานอนอยู่บนพื้นน่ะ แล้วก็เนี่ยมีดอกกุหลาบเนี่ยงอกขึ้นมา แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นผักกาดขาว ฝันว่ามีดอกกุหลาบ แล้วก็ผักกาดขาวเนี่ยงอกบริเวณตรงกลางเนี่ยเป็นผักกาดขาว3ต้นใหญ่ๆเลยแล้วก็เป็นผักกาดขาวนะต้นผักกาดขาวอ่ะ3ต้นใหญ่ๆเลยแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบสีแดงเหมือนกัน ก็ พอฝันเห็นแบบนี้เสร็จเนี่ยเราก็ คิดว่าเป็นฝันดีนะ พอตื่นมาเนี่ยพอดีเอ๋เก็บห้องอ่ะแล้วก็เจอเนี่ย สมุดฉีกทีเนี้ยเราก็เปิดไปดูมันก็มีรายชื่อลูกค้าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า ก็มันก็จะมีรายชื่อลูกค้าแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีที่ว่าเราเคยวาดไว้อะ คือรูปเนี้ยเป็นรูปที่เอ๋เคยวาดไว้เมื่อปี 2558ไง กี่ปีอะ8 ปีที่แล้ว เมื่อ8 ปีที่แล้วอะ แล้วก็ คือมันเป็นความที่ว่ามันฝันประหลาดอะเราก็เลยคิดว่า มันน่าจะดีนะเท่าที่เอ๋เปิดไพ่อะก็ดีนะคือฝันว่ามีดอกไม้ฝันว่ามีดอกไม้มีต้นไม้งอกขึ้นเนี่ยดี แปลว่าธุรกิจการงานของท่านจะมีความก้าวหน้า งานด้านการบริการงานด้านขายของ ขายเสื้อผ้างานด้านขายพวกน้ำหอม งานค้างานขายอ่ะขายอาหารงานขายอาหารก็เหมือนกับว่าดอกไม้ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางอ่ะ เป็นฝันดีแปลว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารการกินทุกประเภทเครื่องประดับเครื่องประทินผิวน้ำหอมเครื่องสำอางครีมหอมเนี่ยขายดี ฝันว่ามีต้นไม้ฝันว่ามีดอกไม้ฝันว่ามีดอกไม้หรือมีผักงอกขึ้นเนี่ยแปลว่าจะสมหวังในความรักผู้ใหญ่จะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน จะมีเงินใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายไม่ได้ขัดสนอะไรจะมีผู้ใหญ่เนี่ยจะมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เนี่ยความรักก็สมหวังเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ ถือว่าเป็นฝันที่ดีทีเดียว เนี่ย เลขนำโชคเนี่ย36แล้วก็24 36 36แล้วก็24ฝันแบบนี้คือ จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นช่วงที่มีความสุขจะติดต่ออะไรก็ดูราบรื่นเป็นฝันที่ดีฝันว่ามีดอกไม้งอกขึ้น บนร่างกายเนี่ยก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับ เครื่องสำอางของหอมเนี่ยดีถ้าฝันว่าเป็นผักงอกถ้าฝันเห็นดอกไม้งอกขึ้นบนร่างกายเนี่ย เครื่องสำอางอ่ะดีถ้าเป็นผักเนี่ยก็จะเป็นอาหารถ้าเป็นดอกไม้ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอาง ถือว่าเป็นฝันดีค่ะ